มอลวีต้าจาก Nature Gift KA UV Whitening SPF 50 สีพาสเทล
วิตามิน B2 ในธัญญาหารช่วยยับยั้งต่อมผลิตน้ำมันส่วนเกินในร่างกาย ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของเส้นผมบางและมัน
อืม
อ่ะกลับมาในช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชายแบบว่าอาจจะอุดหูหรือวิ่งไปอีกห้องหนึ่งอยู่
อย่า
เออ
คุณดูเป็นเพื่อนเป็นดูให้เขาก่อน
เออ
แล้วอัดไว้ก็ได้
ค่ะ
หรือว่าเขียนไว้ก็ได้ว่าอย่าใส่อย่างนี้นะจ๊ะขอร้องเถอะกฎแห่งแฟชั่นค่ะ
เออ
ลงในนิตยสาร Clio นะคะ แล้วก็ทาง Clio เขาก็ได้แปลมาจาก puttthison.com นั่นเอง
อืม
คนเขียนเป็นฝรั่งค่ะ อันนี้ออกจะออกแนวขึ้นแฟชั่นนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นบอกว่าเวลาใส่รองเท้าน้ำตาล ควรเข็มขัดน้ำตาล
อื
อ่า
ม
เข็มขัดน้ำตาลรองเท้าน้ำตาล เข็มขัดดำรองเท้าดำโอเคไหม
ค่ะค่ะ
โอเค
ผู้ชายบางคนไม่เข้าใจเรื่องทฤษฎีสีนี้นะ
อ่า
ใส่เละเทะมั่วกันไปหมดเลย
ก็นี่ไง
2เวลาใส่เข็มขัดก็ใส่เข็มขัด แต่ถ้าจะใส่เอี้ยมเอาเข็มขัดออกค่ะ
อ่า
นะคะ แล้วกรุณาอย่าดึงขึ้นมาเหนือสะดือคุณนะคะ
อ่า
<laughs>
เฮ้ยพออายุเยอะๆเห็นไหมผู้ชายชอบใส่เอี้ยมกันเยอะ หรือว่าจริง
ค่ะ
ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นแบบของวัยรุ่นหรืออะไรก็แล้วใครอายุไหนก็ใส่ได้
หรืออยากตรงนี้เป่าหงจินเป่า
เลือกเอาแล้วกันว่าจะใส่เอี้ยมหรือใส่เข็มขัด
อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ทั้งสองอย่าง
นี่ไง
กางเก
เรื่องนี้สนุกมาก
งขายาว
ค่ะ
บอกให้เขาให้มันพอดีกับรองเท้า
ค่ะ
เอ อ
ผู้ชายบางคน ซื้อมาอย่างไรก็ใส่อย่างนั้น
อ่าใส่อย่างนั้น
ค่ะ
ลากขี้โคลนไปด้วยกางเกงยีนไม่ยอมตัดขา
กองไป
เออ
อืม
กองกันอยู่อย่างนั้นน่ะน่าเกลียดน่าเกลียดนะเน็กไทเวลาอันนี้คุณก็ดูให้ผัวคุณนิดนึง
เออ ค่ะ
ค่ะ
เวลาเน็กไทใส่ยังไง ไม่ใช่สั้นเต๋อมาอยู่ตรงลิ้นปี่
เออ
บางคนใส่อย่างนี้เหมือนเด็กน้อย9
ใช่
ขวบนะหรือบางคนก็ยาว
ค่ะ
ยาวเลยเข็มขัดอะนึกออกปะ
อ่า
เข้าใจ
มาแกว่งไกวอยู่ตรงเป้าอะบอกโอ๊ยไม่ใช่เน็กไทอยู่ขอบตรงกางเกงขอบตรงเข็มขัดให้มันพอดี
เออ ค่ะ
คือไม่ได้อยากมองแต่สายตาเนี่ยมันละไม่ได้เพราะมันคือมันเป็นสิ่งเดียวที่มันไม่อยู่นิ่งอ่ะ
ใช่ไหม แกว่งไปมาเอาถูกไหมบางคนก็โต
เข้าใจป่ะ
บางคนก็ยาวอันนี้นะถ้าใครนะมีแฟนมีภรรยาอยู่แล้วนะขอยกเป็นความผิดคุณนะ
เออ
เออ
ไม่ดูแลไง
คุณต้องดูผัวคุณนะ
เออใช
เออ
เออ่
ไม่ใช่ไปแกว่งให้คนอื่นดู
แล้วมันดูน่าเกลียดน่าเกลียด
อืม
อันนี้ขอเลยนะเลิกเหน็บโทรศัพท์นะ
เออ
ตรงไอ้เข็มขัดได้ปะ
อ๋อ
เออเออ
อ๋ออ๋อเป็นอย่างนี้
เพราะแบบมัน
อ๋ออย่างนี้อย่างนี้
ขอโทษ มันดูลุงอ่ะ
หู
มันดูลุงอ่ะ
ทำไมพกเยอะจัง
อันนี้เยอะไปหมด
เขาเป็นหน่วยกู้ภัยเปล่าคนเนี้ย
มีเครื่องไอพงอะไรไอพอดอะไรด้วยเยอะแยะแบบนี้ดูรุ่นเก่าจ้ะ
โอ้เยอะเยอะ ใช่
นะก็อย่าไปใส่ไว้เยอะมาก
มีเหรอ
ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ค่ะ
เพราะมันดูลุงมาก
ลุงดูลุง
เออ
ถ้าสมมุติผู้ชายของคุณจะเอาเสื้อใส่กางเกง
อ่า
ค่ะ
ให้เขาใส่เข็มขัดซะ
เออ
อ๋อนึกออก
นึกออกไหม บางคนมันดูมันยังไงไม่รู้ว่ามันเหมือนขาดอะไรไปอย่างแต่ถ้าสมมติว่า
เหมือนแต่งไม่เสร็จ
ถ้าเอาเสื้อปล่อยชายโอเคมันมองไม่เห็นก็ไม่ต้องใส่เข็มขัดก็ได้
ไม่เป็นไรใช่
ค่ะ
อันนี้ขอย้ำรองเท้าแตะยาง
อืม
อ่า
รองเท้าแตะยาง
ค่ะ
อ่า
จะหูคีบแบบสวมหรืออะไรก็ตามใส่ได้สองที่
เออ
ค่ะ
สระว่ายน้ำกับทะเล
เออ
โอเค
ย้ำอีกครั้งว่าสระว่ายน้ำกับทะเล
ค่ะ
เขาบอกว่านี่บอกสองครั้งเลยนะ
โอเค เออ
ยางอะรองเท้าแตะคีบยางหรืออะไรก็ตามสองที่เท่านั้นอย่ามาใส่แถวห้าง
อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ถ้ายังไม่ถึงวันคริสต์มาสอย่าใส่เสื้อเขียวและกางเกงแดง
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
หรือใส่เสื้อแดงและกางเกงเขียว
อ๋อไม่ใช่เทศกาล
ห้าม
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้สไตลิสต์เราบอกมา
อ่า อ่า
ค่ะ
อ่า
ผู้ชายขอร้องอย่าใส่เลกกิ้ง
อ๋อ
เออ ใช
ถ้าใส่เลก่กิ้งมันไปอยู่กับเก้งกวางเลยปะ
<laughs>
และอันนี้ขอบอกส่วนตัว
ค่ะ
กางเกงบอลควรอยู่ที่สนามบอล
อ่า
อ่า
อืม
ไม่ใช่อยู่ที่ห้าง
ใช่
เออ
กางเกงบอลเสื้อยืดยุยย้วยมาแตะคีบมาเดิน
อ่า อ่าอ่า
ไปเตะบอลไป
เออ
อ่า
ถ้าอยากสบายอยู่บ้าน
อ่า
เออ
หรือไม่ก็เดินออกมาคนเดียว
อ่าไม่
เออ
อย่าเดินให้เรา
ต้องเอาแฟนมาด้วย
อย่ามาเดินกับเราให้เสื่อมเสียเข้าใจปะกว่าจะพัฒนาร่างขึ้นมากว่าจะดูแลหน้า
เออ
จะต้องมาเดินกับผู้ชายใส่กางเกงบอลเหรอยะเออเข้าใจเธอนะ
ผมกว่า ใช่ไหม ถูกว่า มันดูแบบ
คือกว่าเราจะพัฒนาเราก็เหนื่อยเนาะเออ
ใช่ไหม เราอุตส่าห์อัพขึ้นมาเอ้าอันนี้ฉุดลงโอ้
<laughs>
อารมณ์เสีย
ยังไงเนี่ยเออ
เอาส่งกันเข้ามานี่เห็นเยอะมาก
เออ
อะไรกางเกงเขียวกางเกงส้ม
สีสัน
สี
สี
อืม
เขียว
ส้มสีเขียวมันดู
ค่ะ
บางคนเอา
ตลก
มีทุกอย่างอ่ะ
ไม่อยู่อย่าใส่นะ
เอาหวีเหน็บกางเก
ไม่ใช่เอาหมีเนี่ยกางเกง
ง อะไรอ่ะ
ผีเนี่ยมัน
จิกโกไง
เออ
จิโก้เหรอ
จิกโก
เออแล้วมันสมัยพ่อเรานะพ่อเรานะเออ
ผมเรียบตลอดเว
เออ
เอา
อ่ะพักกันก่อนดีกว่าเพราะว่าช่วงหน้าเนี่ยมีเรื่องให้เครียดอีกแล้ว
ฮะ เอาไงล่ะ
แหมเมื่อวานนี้เขาก็มีการไปชุมนุมกัน
อ่
อ่า
ใครรู้ไหมคะผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการปิดฟิตเนส
า
อ๋อ
เป็นยังไงบ้างอะ
วันนี้มีคืบหน้ามาบอก สักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ
เสียงสูงขึ้นมานะ
รับประทานปลาแซลมอนใส่เกลือรมควัน อาหารทะเล หรือสลัดผักสด ช่วยหยุดการลอกของผิวหนังได้นะครับ